เออเนี่ยครับ ลืมเต็นท์ ลืมเต็นท์เลยต้องนอนข้างนอก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ริมพนาแคมป์นะครับ
ครับ
ที่คลองมะเดื่อ นครนายกนะครับ ช่วงนี้กำลังมีน้ำให้เล่นนะ อยากไปนั่งแช่น้ำชิลๆนะครับ
ทำถนนใหม่ทำไมรถออกมาเยอะจัง
การเดินทางนะครับสามารถปักหมุดมาตาม จี พี เอส ได้เลยนะครับ แต่พอใกล้จะถึงแล้วให้สังเกต
แล้วทำไมคนยังเยอะขนาดนี้
ป้ายทางขวามือที่เป็น The Bird Camp
โอ้ The Best Camp ก็เห็นไหมเนี่ย
ริมพนาแคมป์สวนลุงอัด บ้านไร่ธนาทิพย์นะครับ ก็คือมันจะเป็นทางเข้าเดียวกันนะครับ
เยอะประจำอยู่แล้วนะร้าน
แต่เราจะผ่าน
เสื้อกัน
ลานกางเต็นท์ The Bird Camp ก่อนนะครับ
น้ำมันยังนี่เลย
แล้วก็ริมพนาแคมป์จะอยู่ซ้ายมือนะครับ
แต่ของเราก็เยอะอ่ะ เยอะไหม
ไม่เท่านี้
ไม่เท่านี้คือ
นี่เหรอ
ใช่ นี่น่าจะได้อยู่ตรงนี้ถ้าเราจะเอา โอ้ทุกที่สวยๆเขาน่าจะหมดแล้ว หรือเราจะไปต่อไหม ลองไปดูไหม
ดูอะไร
ลองไปบ้านไร่ธนาทิพย์ดู หรือยังไง
อืมมันติดมันหมดอ่ะ
ก็มีแค่ตรงนู้นนะถ้าจะกลาง
ตรงห้องน้ำมันก็ มีแค่สองอืม
หลังจากที่เราเลี้ยวรถเข้าไป ในลานแล้วนะครับ เราคิดว่า ลานกางเต็นท์น่าจะเต็มแล้วนะครับ เราก็เลยลอง ขับเลยมาอีกหน่อยที่เราเคยมากาง ก็คือเป็นบ้านไร่ธนาทิพย์
ปิดแล้ว
แต่ว่าเรา ลองเข้าขับเข้าไปแล้ว สรุปก็คือเหมือนเขาไม่เปิดนะครับ เราก็เลยเลยไปอีกที่สวนลุงอัด เราก็เคยเข้ามาตอนแรกๆ
อ๋อเหมือนเขา
แต่ก็เหมือนว่าเต็มนะครับ สุดท้ายเราก็เลยวนกลับไปที่
ถ้าจะใช้สัญญาณก็คือต้องมากรีดอ่ะ
ริมพนาแคมป์นะครับ
น้ำมือไม่ได้
สรุปก็คือที่ริมพนาแคมป์นะครับ ที่กลางนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ยาวมีพื้นที่มากนะครับ แต่ว่า
ควายเหี้ย
ห้องน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างน้อยหน่อย จะมีอยู่สองห้องแล้วก็หนึ่งห้อง
อันนี้เจ้าของ
ก็คือถ้าเลยเข้าไปลึกหน่อยก็จะต้อง เดินออกมาเข้าห้องน้ำไกลหน่อยนะครับ
อันนี้เจ้าของ
แต่เทียบกับค่ากางเต็นท์นะครับก็รับได้นะครับ เพราะว่าค่ากางเต็นท์ก็ไม่แพงนะครับ แค่คนละหนึ่งร้อยบาท ที่นี่ก็ ยังพอมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่บ้างนะครับ แนวน้ำก็คือมีต้นไม้ตลอดนะครับ ร่มรื่น
อะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่านะ มันยังไม่มืดเลย
เขาเป็นอัตราจ้างใช่ปะ
ใช่
เออเรียนดูดาวนะครับวันนี้
เออเนี่ยครับ ลืมเต็นท์
เต็นท์ครับ
ลืมเต็นท์เลยต้องนอนข้างนอก <laughs> ลืมเต็นท์ดีนะที่นอนมาด้วย
เออ
โอ้แย่เลย
นี่แหละก็เรียกว่าก็บอกแล้วนะมาอากาศบริสุทธิ์
อ๋อ ลืมเต็นท์
เห็นอากาศบริสุทธิ์
เราที่แล้วมาเต็นท์ปลิวหาย
เต็นท์หายรอบนี้วันนี้ลืมเต็นท์ค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบ เจ็ด องศา ก็พอ เย็นๆนะแต่ต้องมีพัดลมช่วยหน่อย
สภาพร่างกายด้วย ในช่วง pre-season ก็เพิ่งจะได้กลับมาลงในช่วง เนี่ยนัดที่แล้วนี่เองกับ กับบียาร์เรอัล
โอ้แล้ว ท่าทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยครับเออ
ไม่ได้ไม่ไหน ก็ขี่เลยเกียร์ เราข้างซ้ายด้วยล่ะ อ๋อข้างซ้ายทั้งคู่ โอเค เอาวะ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
ถ่ายวิดีโอ
You and I forever,
ใช่ปะ
wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more.
Eyes meet, world's colors collide. With you, love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean, rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean, rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.